อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
กูรูเผยถึงโอกาสที่อาร์เซนอลจะคว้ากองหลังบาร์เซโลนาเสริมแนวรับ โจนาธาน จอห์นสันนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้มีความต้องการคว้าตัวชูสกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาไปเสริมทัพตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด แต่ในช่วงที่ผ่านมาอาร์เซนอลตกเป็นข่าวจะคว้ากุนเด้เข้ามาทดแทนยูเรนทิมเบอร์ปะการหลังตัวใหม่ชาวดัตช์ที่ได้รับบาดเจ็บยาว ล่าสุดจอห์นสันระบุว่าปืนใหญ่ไม่มีแผนจะเดินหน้าเซ็นสัญญาแนวรับเลือดน้ำหอม มีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของชูคุนเด้ที่บาร์เซโลนาเมื่อต้นฤดูร้อนนี้ และด้วยการบาดเจ็บของยูเรนทิมเบอร์ที่อาร์เซนอลนั้น การเชื่อมโยงได้เกิดขึ้นอีกครั้งว่ามิเกล อาร์เตต้าสนใจคว้ากุนเด้ไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามผมจะแปลกใจถ้าอาร์เซนอลจะรีบกลับเข้าสู่ตลาดแม้จะเจอปัญหา เพราะแนวรับของพวกเขายังมีตัวเลือกมากมาย ถึงแม้กุนเด้จะเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพและมีความสามารถรอบด้าน แต่เขาก็มีราคาแพงมาก อาร์เซนอลก็ใช้จ่ายไปพอสมควรแล้วในซัมเมอร์นี้ สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงด้วยว่าความจำเป็นของบาร์ซ่าในการใช้จ่ายนั้นไม่ได้วิกฤตเหมือนที่ผ่านมา ถ้าอาร์เตต้าจะมองหาใครสักคน ผมคิดว่านั่นอาจเกิดขึ้นได้หากตัวหลักอย่างกาเบรียล มากัลเยสย้ายออกไปสกายสปอร์ตสื่อดังเมืองผู้ดีออกมาประโคมข่าวอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงในวาจาในการปล่อยโฟลารินบาโลกันกองหน้าดาวรุ่งอเมริกาให้กับโมนาโกเรียบร้อยแล้ว ดาวยิงวัย 22 โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแรงในลีกเอิงเมื่อฤดูกาลก่อน โดยซัดไป 22 ประตูจาก 39 นัดในทุกรายการ แต่น่าเสียดายที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้า ปัจจุบันอาร์เซนอลมีกองหน้าตัวเป้าอย่างกาเบรียล เฆซุส และเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยืนประจำการอยู่แล้วทำให้บาโลกันไม่มีโอกาสจะแย่งตำแหน่งได้ และอาร์เซนอลก็พร้อมปล่อยนักเตะหากได้ราคาที่เหมาะสม รายงานข่าวล่าสุดอ้างว่าอาร์เซนอลตกลงปล่อยบาโลกันให้กลับไปเล่นในฝรั่งเศสกับโมนาโกแล้ว แต่อยู่ระหว่างการพูดคุยรายละเอียดค่าตัวและรายละเอียดต่างๆ ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไป บาโลกันยังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี 2025 และมีค่าตัวประมาณ 35 ล้านปอนด์